ทำไมเรารักเขาเนี่ยทำไมเรารักพ่อแม่จังเลยแต่เรารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเรา หรือเรารู้สึกว่าแม่รัก ลูกคนอื่นมากกว่า ตัวเราก็พยายามจะทำดี ทุกอย่างเสียสละทุกอย่าง เพื่ออยากจะหวังให้แม่เนี่ย หันมามองเราบ้าง รักเราบ้างอะไรเงี้ย มีเคส ถอดรหัส ปลดล็อกเนี่ยซึ่ง สำคัญแล้วก็จำเป็นจะต้องพอนัดหมายแล้วเนาะก็คือเขาอุตส่าห์สละเวลาให้เราแล้วเราก็ต้อง เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องกลับมาทำพอทำเสร็จแล้วนอนไม่หลับเลย มันรู้สึกว่า ไอ้การที่ต้องเกิดมาเจอ กันนะเนาะในแต่ละบทบาท ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปเรารู้สาเหตุเรารู้ ต้นสายปลายเหตุก็จะดีมากๆเนาะ แต่ธรรมชาติเขาไม่ให้เรารู้เลยใช่ปะ เกิดมาก็คือรู้แล้วว่าอ๋ออยู่ บ้านนี้ มีพ่อมีแม่หน้าตาแบบนี้บางทีก็ไม่ได้เจอหรอกบางคนก็ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่ มีญาติหน้าตาแบบนี้มีพี่น้องชื่อนี้ โตมา เนาะเรียนหนังสือ มีความรักแต่งงานมีลูก บางสถานะบทบาท ก็เป็นไปตาม ปกติหมายความว่าไม่ได้มีปัญหา เนาะซึ่งโดยธรรมชาติและสถานะบทบาทของคนในครอบครัวเนี่ยควรจะต้องนะตามธรรมชาติควรจะต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันเนาะ ก็คือพ่อแม่เลี้ยงดูลูก เลือกให้ความรักความเมตตาอบอุ่นพี่น้องรักกันดีเนาะเครือญาติต่างๆมีความรักใคร่สามัคคีกันดี แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นถูกปะทุกครอบครัว ตัวพ่อแม่บางทีก็มีปัญหากัน ไม่มีความสุข ใช่ไหมแต่ก็ต้องจำยอมบางอย่าง ลูกก็พี่น้องก็ทะเลาะกัน ฉันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราเกิดมาแล้วเรารู้ต้นสายปลายเหตุเนาะว่า เราจะต้องเกิดมาเจอใคร ที่ทำอะไรกันไว้บ้างเนาะ <coughs> มันก็จะถูกแก้ไข ง่าย อย่างเช่นเกิดมาก็รู้แล้วอ๋อ ต้องมาเกิดในพ่อแม่ที่ เราเคยทำไม่ดีกับเขามาก่อนนะอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นศัตรูเลยแหละ เอาละชาติที่กูซวยแล้วกูซวยแล้วกูต้องมาเกิดบ้านเนี่ย มาเป็นพ่อแม่เลยแหละ ธรรมชาติ ของสิ่งเนี้ยพอมันมาเกิดขึ้นเนาะ มันจะมีความขัดแย้งกันอย่างสูงอย่างเช่น ทำไมเรารักเขาเนี่ยทำไมเรารักพ่อแม่จังเลยแต่เรารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเรา หรือเรารู้สึกว่าแม่รัก ลูกคนอื่นมากกว่า ตัวเราก็พยายามจะทำดี ทุกอย่างเสียสละทุกอย่าง เสียสละความสุขของตัวเอง เพื่ออยากจะหวังให้ แม่เนี่ย หันมามองเราบ้าง รักเราบ้างอะไรเงี้ย มันมีคุณหมอคุยกับคนมาเยอะมาก แล้วก็เข้าใจ ว่า จริงๆสิ่งนี้คือถ้าเรารู้ ซะก่อนมันก็จะดีมากหมายความว่าเราจะไม่ทุกข์ มากขนาดนี้ แต่นี่ไงเพราะธรรมชาติเขาไม่ให้รู้นี่มันคืออะไรจะบอกว่าเกมก็ได้มันเป็นเกมของธรรมชาติที่ ทีใครทีมัน แล้วเมื่อความทุกข์ขนาดไหนเราคิดดูว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่รู้สึกว่าเราได้รับความรักเลยนั่นแหละ สิ่งนี้คืออะไรก็คือความไม่รู้ที่ธรรมชาติเขาไม่ให้เรา จำได้ เป็นกฎ ทีนี้พอจำไม่ได้แต่ผล <coughs> ที่รับอยู่เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีมีความทุกข์เป็นความขัดแย้งเป็นความสัมพันธ์ที่ ร้าวฉานในครอบครัว หมอก็บอกว่า ในเกมนี้ใครรู้ตัวก่อนใครหยุดก่อนชนะ ใครรู้ตัวได้ก่อน ไม่ต้องไประลึกได้ชาติได้ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไป แก้ที่ไหนนะ ใครรู้สึกได้ก่อนว่าเออว่ะ หรือว่าที่มัน ทำกันขนาดนี้เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างกันมาก่อนที่เราทั้งเขาและเราก็ไม่รู้ แต่ธรรมชาติมันบีบบังคับให้มาเจอกันนะไทม์ไลน์เนี้ย แล้วก็เป็นพี่น้องกันเป็นแม่ลูกกัน เป็นสามีภรรยากันแล้วก็ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เห็นไหมถ้าเป็นคนอื่น ไม่ชอบหรือทะเลาะกันก็คือ ก็จบ ไม่ต้องมาเจอกันกลับบ้านไม่ต้องมาเจอกันถูกไหม มันก็จะง่ายสักกว่าคนในครอบครัว จึงบอกว่าเกมเนี้ยใครรู้สึกตัวได้ก่อน แล้วใครเลิกเล่นก่อนชนะครับ เขาว่าชนะไม่ได้ชนะใครนะชนะจากเกม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มเนาะแต่แน่นอนหนึ่งในนั้นมีเราร่วมเล่นแน่นอน เราเล่นมาแล้วหลายรอบ เพราะถ้าเกมนี้มันถูกยุติไปตั้งแต่รอบก่อนๆเราจะไม่กลับมาเจอ เรื่องราวแบบนี้อีกครับ